สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะครับ เฮ้ย
ดีนบอ
เฮ้ยเฮียนี่มันเก
แล้วตำแหน่งนี้กูต้องเปลี่ยนเหรอ
เกทาเกเลียนเฮีย
เฮ้ยเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยแป้งมึงเล่น support ไปเลยดีแล้วกูได้เปลี่ยน
เฮ้ยไอ้เฮีย กูกูทำคอนเทนต์กับไอ้เจวันไอ้ไอ้วันที่มึงมาเล่นแค่เกมเดียวไอ้สัตว์เล่นยังเล่น support ไอ้เหี้ย
เล่นป้าทุกทุกตา แบนเลย
แล้วกูก็เลยไม่กล้าเปิดไมค์ไง
อุ้ยเฮียกูเปิดมา
คนนั่งเต็มเลยเฮีย
ไอ้เฮียกูเปิดกูเปิดมาทันทีเลย
คนอื่นได้ยินหมดแล้วคนอื่นได้ยินที่เราพูดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอา นันนิดป่านะ
เอาเลย ตามบายเล่นได้อยู่แล้วนิดป่าแต่แค่ดูเสียเวลาไปหน่อย
ร้อยพอถึงเวลาของฟิวกูแล้ว
เฮ้ย เล่นได้เหรอ เฮีย นี่ฟิวเหรอ โอ้มวยกับเอลเค เขาเล่นอะไร
ไวเตอร์ตัวไหนป้าดีวะ
ช่วงนี้ไปช่วงนี้ป้าดีที่สุดเลยคือเซล
รู้ได้ไง
ก็แย่แล้ว
ใครบอกมึงวะ
ไม่รู้หรอกกูพูดเหมือนกันแหละ
โอ้ยสัตว์
取っておけ。覚えておけ。バラにはトゲがあるのだよ。
เชียชาลอต
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกเรามากันห้าคนเลยวะ แล้วเสียไอ้ไก่เป็นไรวะ
ไม่เห็น มึงเล่น
พายุเข้าวะ
อะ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 
ไม่
เอออะ
เล่นอะไร
อะเอออะอะเออเออเอออะอะอะเออเออเออ
เสียงกูจริงไหมเนี่ย
ได้รู้อะ
เสียงในแนวนี้อะไรไอ้เหี้ย
ได้ยินแล้ว
เนี่ยอันนี้ปกติแล้ว
กูเลยเป็นกูเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูเชื่อมไฟฟ้าอยู่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึกนี่แข่งมันกูบอกไปเลยเหี้ยมึกเนี่ย
เราไม่มีไฮยาเตะดิ
ตอนนี้เจ
เก็บวีลาวะ
ตอนนี้เป็นเลยอะไรวะ ออด
เออกูเล่นมา
ไอ้กูคิดว่าเล่นปู่
เฮ้ยกูเล่นปู่
ชาตินี้ต้องการฮีโร่อย่างมาก กูต้องปราบตังฮีโร่ถ้าพ่อตัวโป้เดียวไม่ได้เลย
ตัวอะไรวะ กีติกันนะ
แก๊กไง
เอาแก๊ก
แก๊กแก๊ก
กีติก อ่ะ
คิดติ๊กได้เลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยถ่ายไม่โดนเย็ดเวท
ไม่มีบินกูไม่ไป
เฮ้ยระวังนะเว้ยระวังเว้ย ระวังนะเว้ยระวังนะเว้ยระวัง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  โอ้ เหี้ยโดนปัด ในฐานะที่เล่นชาร์ลอตงั้นเม็ดเขียวอ้าวเหี้ยปลาไม่โดนไอ้สัตว์เว้ยจบแล้ว เลิก เฮ้ยเอามังกรวะ อยู่ข้างหลังก็อยู่พุ่งข้างๆอ่ะเชื่อกูดิ
เฮ้ยนี่มันเล่นแบบ pro player เลยอะ
ย้อนคอห้าหนึ่ง
เชีย
เฮ้ย
ดุจังวะ
เกินไปว่ะ
ต่อให้ห้าก็เอาผมไม่ลงอ๋อ ไม่นี่ไงชื่อไงชื่ออ่ะดูชื่อดิต่อให้เอาห้าต่อให้ห้าก็เอาไม่ลงอะไรนะ
ใครพิมพ์อะไรวะเมื่อกี้ มาดีวัยรุ่นเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เชีย
ดุดันจังวะ
เอาขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวรอก่อนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอให้วัยรุ่นคนนี้เล่นกับอาเรนก่อนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขนาดนั้นเลย
เอซิฟาโต หมายสั้น
เข้าบูน่าจะลงล่างแหละ เล่นล่างระวังนะ
เฟิร์สบัตว่ะ
ระดับเม็ดเขียวอะน้อง
ถ้ารอดอบตจะ
เฮ้ยมึงไปปั๊มชาลอตมาเม็ดเขียวตอนไหนวะ
ฮะ ก็
นี่รหัสรหัสนี้รหัสที่กูเล่นนะใกล้
เออรหัสที่เจเล่น
อ๋อมึงกลับมามึงตายนะ อ๋อมึงกลับมามึงตายนะ
ลองลองไปดูไอดีเจดิ
ทำอะไรยอน
กู
เอาเหี้ยไทยไม่โดน
กูเล่น
ทำอะไรนะเฮ้ยไอเทน
ตอนตอนแรกตอนแรกกูก็เอาไอ้นี่นะเว้ยสกัดไปนะเว้ยไอ้เหี้ยอ่าน
กูไทยไม่โดน แล้วกูเห็นอะไรในติ๊ก กูเห็นอะไรใน TikTok จังเลยเอ้ยใน
จะตะกัน
YouTube YouTube ในเนี่ยนะ
ทำไมว่ามีอะไรวะอาเรนมีอะไรเกิดขึ้น
มึงจัดการมันสิ
ฮะ
มันชอบมันชอบเอา TikTok โชว์อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
มันเอาแบบ TikTok โชว์เก็บสองเก็บสามอะไรเงี้ย
แค่ TikTok ก็ผิดเหรอ
มึงจัดเลยว่ามันไม่ได้ตัวมันไม่ได้เก่งอ่ะ
กูโดนเล่นแล้ว
โดนเก็บไอ้เหี้ย นั่นไงกูว่าแล้ว
เชื่อตีดาร์กว่ะ เชื่อตีดาร์กแต่นาคอสแม่งอยู่เลยมัน
เฮ้ย
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
มึงแสดงให้คนดูเห็น
<laughs>
มึงแสดงให้คนอื่นเห็นว่าอะไรมันไม่ได้เก่ง
ไม่เป็นนาคอสอยู่บน
ดูขึ้นตัดเลือดอีกกูว่าสู้มันยิ่งได้ไปเลยอะไรเงี้ย สวย
ไอ้ไอ้พวกสกินไหมไงฝีมือไม่ถึงอยากเล่นไง
<laughs> มึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ยนาคอสตัวนี้จะต้องไม่ออกรองเท้าเว้ย
โอ้ย
เดี๋ยวขอจิ้มก่อน
อย่าบอกนะว่า
สวยปูสวยปูสวยปู
เอาเอาเลยกูเอา จะทำแบบใน TikTok เหรอ
ชาลอต โอ้ยเหี้ยชาลอตเวลเก้าแล้วล่ะ
เจ้าโคตรโหดอ่ะ มึงดูมึงดูดาวกระจายสิบรอบแล้วนะ
เกินไปเป้า
มึงดูมึงดูดาวกระจายมึงดูดาวกระจายเฮียเก็บนาคอนุ่น
มันมันลบกูดาวไวกูเห็น
อะไรวะสอสอรอคือ
ทำอะไรทำอะไรวีล่า
สารอด สารอด อ่า
โอ้ย พังแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นมึงเล่นคนเดียวก็ได้นะ
<laughs> เฮ้ยถ้ากูเล่นชาลอตป้ายิ่งกว่านี้อีกนะ
เออ
อันนี้แค่ชาลอตเลนนะ
มันจะเชื่องมันจะเชื่องเกินไปแล้วตัวละคร
ไก่เขาสลับเลนแล้วไก่ เพื่อน <laughs> อยู่คนเดียวนะ
เอาไง
<laughs> พวกมาบนเลยอ่ะ
ไปเป่ามาเคลียร์คลิปให้เฉย เฮ้ยกูอยากเห็นชาลอตโดนชัตดาวน์อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวก็ได้เห็น
ยากหน่อยนะถ้าไม่ใช่ยอนอะ
ช็อตเปรี้ยวๆว่ามันมีให้เห็นอยู่แล้วเว้ย
เทนวัวเทนวัวจะโดนชัตดาวน์แล้ว
เหี้ยดวงแอซิด
เฮ้ยไก่ถอยเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายห่าแล้ว ขึ้นกันเวทแป๊บ
โยกเวทดิจัดอะ
กลับบ้านละ
เฮ้ย
มีขึ้นดาบแดงเลยแล้วกัน
ปุ่มปุ่มตีธรรมดา
เฮ้ยเอลสูตัวนี้ใช้ตีธรรมดาเหรอ
อุ้ยตาย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ยิงปลาหมึกตายห่าเลยเหี้ย
โคโคเซอร์ไพรส์ไอ้สัตว์นานๆทีจะได้เห็น
ว้า
เฮ้ย ดูกูไปแล้ว
แม่นไหนวะ อ้าวดวงว่ะ
พี่เอซูแม่งเล่นดูเป็นๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เหี้ยระดับ pro player
ไอ้อันดับโลกป่าวะ
ระดับโลกเลยเนี้ย
เราเราต้องจบเกมไวนะเว้ยเพราะว่ากูไม่อยากเจอยอนท้ายเกม
จริงแต่ตอนนี้มีคนจะตายแล้วหนึ่งตัว เหี้ยไปดีกว่า
เอากวนตีใส่ใครวะเนี่ย
ก็
เฮ้ยใครพาอะไรมาหากูเนี่ย
กูจะตายหมดแล้ว
ให้กูตายแล้วทุกคน
โอ้ยเหี้ยชัดดาวเลยคุย
มึงดูชาลอตมึงดูชาลอต
สวย
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยถอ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 ย
มันมีโล่อะไอ้เหี้ย ดูอยู่
ไอ้ปู่มันก็โกอ้าว
เฮ้ยเจ๊อ้าว
เฮ้ยไม่ตายวะ
ปู่มันก็โกงกันแล้วนะ
เหี้ยเจ๊ไม่แรงเลยเหี้ย jungle ไม่นะ
จะเกินไม่รวย
ทุกคนกูมาแล้ว
เฮ้ยไก่มาวะเฮ้ยเหี้ยไก่มาได้เลยวะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาจัด
บอกเลยถ้ากูมานะพวกมันจะหนี เอาเอาเอา
ดูขอไปบนนะขอไปบนก่อน
เฮ้ยมึงเฮ้ยมาสู้กับกูก่อน
<laughs> เรียกร้องไอ้เหี้ย อะไรวะ
ไปแล้วมั้งวะ
กูมีตัดเลือดนะไม่ทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมามาทำไมวะ
อ๋อเอาเอาวิล่ามาอยู่อะไรตรงนี้วะ
จะไปดันบนไหม
มึงคิดว่ายอนยิง
ได้
กูดันล่าง
กูตายปะ ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
ตาย ฮะ เฮ้ยช่วยไปได้ช่วยไปได้ ช่วยไปได้
เฮ้ยไม่ต้องช่วยหรอกมึงดูมึงดู
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยชาลอต
เฮ้ย ช่วยไปหน่อย
แหมถ้ากูพุ่งได้อีกรอบนะ
ไอ้ที่ชาลอตจะเข้าไป
ว้าว
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
บ้วนในน้ำพุเลยอะ
เออมันจะตีมันจะตี
ดูเลือดแป๊บนึง
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปเสริมกำลังไปเสริมรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยเหี้ยใครพาอะไรมาหากูเนี่ย โอ้ยเหี้ยตายควยลูกเอี้ยวย้อนก่อนก็ดี
เฮ้ย กำลังไปช่วย
เฮ้ยเหี้ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครทำอะไรตรงนี้วะไอ้แบบตีมังกรคนเดียวเนี่ยนะ
มันต้องสู้กันแล้วเหรอ
ไม่เรียกเพื่อนด้วย
เฮ้ยเจ๊ทำอะไรอ่ะอ้าว
โค
แล้วก็ไม่เรียกกูไอ้เหี้ย
โคโคเงียบเลยสัส
กูเดินผ่านมาเมื่อกี้
assassin ในเงามืดว่ะไอ้เหี้ย
ว่าดีผัว
ถ่ายไม่ต้องใช้ติมึงอ่ะอ้าวมันใช้แล้ว
ไอ้เหี้ยไปเลยกลับบ้านเก่ารักรออยู่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
กูมากูมา
เฮ้ยมันเหลือแต่ตัวบางๆแล้วมันเหลือแต่ตัวบางๆแล้ว
กูมากูมากูมาแล้วกูมาไงตอนเนี้ยกูมาแล้ว
ไปปู่ระวังมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวปู่กูตายมึงปู่กูตาย
ไปเลยไปมาเลยไปมาเลย
เฮ้ยเอาเอาสินะ น่ะชอบดักพุ่มน่ะ
เฮ้ยมันออกมันเอาเหี้ยอะไรมาตลกวะ
แจ๋ว เฮ้ยถ้ามึงฆ่ายอนได้มึงเฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โล
ธรรมดาที่ไหนไอเจไอไก่
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมแตก
ไอ้เหี้ยจะหลอกฆ่าในป้อมเลย ตายคาป้อมเลยยอนกูไอ้เหี้ยกำที่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรา เยี่ยติด
ทำบ่อยไอ้เหี้ยท่าเนี่ย มันมันคือท่านี้เว้ย เฉียววังสวยเฮ้ยโคตรไปเฮ้
โอ้นครนครนคร
สวย
เออนครตาย
ทีมหนึ่งที
โอ้โห
ทีมหนึ่งที ฟัน
โอ้โห
กูบอกแล้วตอนนี้ทีมดี
แม่ตะม็อบสวย
ตอนนี้ทีมดีตอนนี้ทีมดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีนะก่อนตีทัน
เยี่ยแม่งเลยตะม็อบทีสามตัว ตายห้าตายหกหมดเลย
อืมใช่ตายห่าตายห่าตายห้องหมดแล้ว
ทั้งเข่าทั้งเราเลยเหี้ย เฮ้ย สาว ได้
เยี่ยตีดาร์กอะกูตีดาร์กได้ป่ะ
ก็ได้นะเคลียร์แถวนี้ก่อน
บาซิบัตโต มันแปลว่าอะไรวะ
อะไรนะ
มึงกูว่าเป้โดนวะ
ไม่โดนตายยาก เผื่อมันจะตายเองด้วย
อ๋ออ๋อ เจนคอกูใช้ skill อะไรไม่โดนหรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สู้มาละ
กำลังไปเสริมกำลังไปเสริม
มีพนิษปะเหี้ย
เอ้ย สวย
อ้าวมาอย่างงี้ก็ตายดิ
เฮ้ยมันจะตีแล้ว
คิดว่าจะโดนลาดดักแล้ว
ตาย ถ้าเป็นเรื่องหน้าของกูไง
กำลังไปเสริม
ตาย แต่กูก็ตาย
เฮ้ยชักเรากูไปแล้ว
<laughs>
ไปเยี่ยปลาหมึกไปดันป้อมนู่น
ก็ เยี่ยวีลาได้
ไก่เอากล่องสะท้อนเลยเชื่อกูรอด
ปัก มึงด้วย
เฮียเอลสูถามอะไรวะเอาแล้วดวงกูเอาดวงกูไปไหนวะเอา ฮะ
สวยสโลสวยสโลนะนะมันก็ซาดสวย
ตายไปซะเฮีย
กูไม่ได้สู้
เฮ้ยถ่ายว่ะ
อืมไถออก
แล้วกูจะยิงธรรมดากูจะไปตูมไอ้สัตว์
ถ่ายว่ะ เฮ้ยยิงธรรมดาเฮ้ยไอ้เฮียวันเนี้ย
ตายไปซะมึง
เออพูดพูดถึงเอลสูแล้วอะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเอลสู้
พูดพูดถึงเอลสูแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเอลสู้แม่งโคตรแรงอะ
ไอ้เหี้ยวันนี้กูเจอเอลสูแม่งฝั่งตรงข้ามมาใกล้ๆแล้วใช่ไหมแม่งยังมีเวลามานั่งซูมอีกไอ้เหี้ย กูเล่นไอ้กูเล่นไอเดียไอ้เหี้ยไก่อะกูเล่นไอเดียไอ้ไก่อะ
ไม่น่าโดนได้จริง
กูกูแม่งเลิก support มาเลยกูกูหนีเลยไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ซูม <laughs> ถ้าไม่ซูมเดี๋ยวมันไม่เท่
ไอ้เหี้ยแม่งระยะขี้หมาไอ้หมาอะ
ไอ้ skill มันมีให้ใช้ถูกปะล่ะ